ครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เกมเมอร์ไทยนะครับ มาสอนการลงโปรแกรม DirectX นะครับ สำหรับคนที่ลง Windows มาใหม่หรือว่า ลงโปรแกรมใหม่มานะครับ ก็ ถ้ายังไม่ได้ลง DirectX นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็มาดูวิธีโหลดนะครับ ก็ไม่ยากครับง่ายๆจะให้ลิงก์ไว้นะครับ กดลิงก์มาก็โชว์ขึ้นหน้านี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะ ตรงนี้ติ๊กออกนะครับ MSN เราไม่ใช้แล้วนะ แล้วก็กด no thanks and continue นะครับ แล้วก็มันจะเริ่มโหลดไฟล์นะฮะของผมโหลดไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะรอให้มันโหลดเสร็จนะครับของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ ครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับจะได้ไฟล์ตรงนี้มานะฮะ ก่อนที่เราจะ ติดตั้งนะฮะ เราต้อง ไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ เพื่อให้จัดระเบียบไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เข้าไปสร้างโฟลเดอร์ใน Drive C นะฮะ ครับผม เรียบร้อยนะครับ เป็นโฟลเดอร์เปล่านะครับแล้วก็ เราก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เรา สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ตรง Drive C นะครับ แกมไฟล์ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคไป แล้วลองมาดูในโฟลเดอร์นะครับ มันจะ ทำการแตกไฟล์นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ต่อมาเราก็ ทำการ Setup นะฮะ กด next ครับ กด next รอนะครับ รอจนเสร็จนะครับ ก็ แค่นี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ การติดตั้ง DirectX ก็ <coughs> มีเท่านี้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ